สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนครับ ผมนัด LiSi นะครับ มาพบกับพบปะพูดคุยกับพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับ ผมอยู่นะครับทุ่งปอเทืองที่เรามาอัปเดตวันนั้นกำลังเขียวแล้วก็อัปเดตอีกนะครับเหลืองๆตอนนี้นะครับได้2 สัปดาห์แล้วนะครับ ที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ เพราะว่าบ่มีโอกาสครับพี่น้องก็ขอโทษหลายๆครับ มันกำลังตายครับ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่2 สัปดาห์นะครับ ต้นปอเทืองนะครับ แต่ก็ยังมีเหลืองๆให้ท่านได้ดูนะครับ ได้รับชมกันนะครับ หลักการเร็วๆนี้นะครับ วันที่ 10นะครับ มีนาคม 2564ผมจะปล่อยเพลงนะครับ ตอนนี้กำลังนัดมาไทยวีนะครับผมจะปล่อยเพลงนะครับ ประเด็นเจ็บนะครับ เนื้อห้องนะครับ ขอหน่อยๆนะครับ ผ่านมา6 ปี เธอบอกเคยสนใจเฮาเลยนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเรื่องยังฟังผลนะครับ มาครับ ครับบรรยากาศเลี้ยงๆมื้อนี้ได้บักคีย่ามาไทยให้นะครับ แล้วใส่มันเล่นเป็นคีย่าแล้วดมเกาแถวบ้านนะครับโดนชาวบ้านด่า เป็นครับบรรยากาศแสงแดดแสงอาทิตย์อัสดงนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับเหลืองสวยงามครับ ฝั่งนี้น่าจะ ขาดไป มา โอ้ยน่าดีนะครับ นะครับนี่ครับ สวยๆงามๆครับสัตว์บอผัด งามๆครับพี่น้องต้องไป สุขูสุขคนขับรถตรงนี้ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ออกร่มหนาวไปแล้วนะครับตาบอยเลยไม่ได้วิ่งว่าวนะครับ นี่ครับพี่น้องครับส่วนปอเทืองนะครับกาซินี่ นะครับข้าวโพดน้ำนะครับนะมาเบื้องต้นข้าวโพดครับก็อันนี้ข้าวโพดยังไม่เกิดนะครับโอ้ลมครับนี่ครับข้าวโพดครับ มาผมสิเข้าประเด็นนะครับ เรื่องเพลงประเด็นเจ็บที่ผมสิปล่อยในวันที่ 10 มีนาคม 2564 นี้นะครับ ก็คือนะครับ เพลงนี้นะครับ ผมแต่งจากชีวิตจริงนะครับ รอบนี้นะครับ ผมสิเริ่มต้นเหตุใหม่เลย เพราะว่าผมได้ให้ช่อง ติดตามนะครับช่อง ซุปเปอร์วัน-1นะครับ เป็นคนหา beat เพลงให้ผมนะครับซุปเปอร์วัน-1นะครับ ช่วยติดตาม นะครับ เพื่อนใจดีครับซอยยูทูบเบอร์น้ำกันนะครับซุปเปอร์วัน-1นะครับ นะครับทางไหนทางหน้าบ้านเฮานะครับ อย่าลืมนะครับฟัง อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวรอฟังเต็มๆวันที่ 10 นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆคนนะแจ้งครับผมครับ